สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 25 กันยายน 2568 ค่ะ มื้อนี้แม่หมูกับบ่าวเฒ่านะคะค่ะได้เดินทางมาอยู่ที่บ้านพ่อใหญ่ยาว จะพาท่านผู้ชมมาติดตามและชมแนวทาง ตัวเลขงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ค่ะ งวดที่ผ่านมาแนวทางของพ่อใหญ่ยาวกะหลุดนะคะแนวทางมีงวดเข้างวดหลุด งวดนี้มาฟังนำกันพ่อใหญ่ยาวจะได้แนวทางให้ตัวใดเนาะค่ะ จะเน้นจะเด่นให้ตัวใดเพื่อเป็นแนวทางเพื่อมักเพื่อชอบนะคะ มาฮอดมาถึงแล้วนะคะผู้ชม มาชมมาฟังไปนำกันค่ะ
มาอยู่อุปกรณ์เป็นว่าทีมงานคุณพ่อขึ้นโคกขึ้นภู ไปหาตัดไม้ไผ่บ่พ่อ
หาไม้นี่ละ
มาสานใส่งาน
ใส่งานนำ
ใส่งานใส่กองบุญกฐิน
กองบุญกฐินเนี่ย
สวัสดีครับพ่อ สวัสดีพ่อ
สวัสดีค่ะ
มาคือเก่าพ่อ
บ่หมานบ่หมาน
เอามันก็มีงวดหมานงวดบ่เนาะพี่น้องเนาะ
แพ้แล้วยอมแพ้
บ่เข้าเฮาก็ว่าบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดเข้าเฮาก็ว่าเข้า แต่ว่าก็แวะเวียนมาถามคือเก่า มีแล้วเนี่ยบ่กองข้าวพ่อใส่มาเบิ่งดู พ่อคุณ
ยังบ่ทันแล้ว
ท่านได้แล้วติพ่อ
บ่ กำลัง
โอ้ พี่น้อง อันนี้ก๊อกรุ่นนี้จักบาทพ่อเนี่ย
105
บ่แพงนี่พี่น้อง สัวเราจะได้แต่ละติ๊บหนึ่งพ่อดึงฝาออกนะ สัวพ่อแล้วจะสานได้แต่ละติ๊บนี่ ปุ่นนะ สัวเราจะได้ติ๊บหนึ่ง แต่คนจองไว้หมดแล้ว อุ้ย ออเดอร์ ออเดอร์นี่
ใส่ไว้แล้วนี่ก็ได้ พอดีนั่นก็มันก็บ่ปานใดที่ตีนนะ ยังบ่ทัน
งามนี่พี่น้อง งาม พ่อวันนี้งามงาม
แต่ว่าบ่ทัน
ออเดอร์เต็มเด้อพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวถามช่วงนี้ ปุ่นละ ออเดอร์พ่อเพิ่นเหลือบ่าวเฒ่าจะอุดหนุนพ่อเพิ่นอีกอยู่
โอ้ บ่ไหว
เฮ็ดบ่ไหวบ่พ่อ
มันก็บ่ว่าดอก เฮาก็เฮ็ดไปตามนี่ล่ะ แต่ว่าก็
มันออเดอร์หลายเกินไปบ่หรือจังได๋
ก็พอได้ใช้นำนี่ล่ะ <laughs> งานผู้เฒ่าว่า
งานผู้เฒ่าเฮ็ดไปพอได้
ว่างบ่ได้
เออ เฮ็ดไป
ผู้ใหญ่ สท. ผู้ใหญ่บ้านเก่าก็มาสั่งไว้นี่ล่ะ โอ้ ผู้ได้ก็ได้เด้อ บ่ได้ก็แล้วไปแล้ว
เออ แล้วก็มาสั่งกัน
สั่งไว้ 15 หน่วยพุ้น
โอ้ เพิ่นซื้อไปเฮ็ดหยังล่ะพ่อ ไปขายบ่ หรือว่าไปนี่
หลาน
เอาไปให้หลาน
ลูกน้องเพิ่นอยู่นคร
เอาไปฝาก พี่น้องของฝากของต้อน เอา
ฝากตัว
คุยถามไถ่พ่อจักเล็กจักน้อยได้อพี่น้องเด้อ ผู้ลางคนก็ว่า โอ้ย อย่าเว้าหลายหลายว่าซั่น เออ
<laughs>
เว้านี่พอให้ได้เวลาจักหน่อยที่พี่น้องเนาะครับเนาะ เว้าไปพอให้ได้เวลาจักหน่อย
พอได้คือหาตัวดีเนาะหมู
เอา งวดนี้ว่าจังได๋พ่อ งวดนี้
มันสิหมานบ่หมานก็เฮ็ดไปตามสูตรตามนั่นเฮานั่นล่ะ
เฮ็ดตามสูตรตามนั่น
ก็ธรรมดา
แม่น พ่อ เอฟซีเพิ่นบ่ว่าดอก
มันของธรรมดาเนาะ
ผู้เพิ่นมัก ผู้เพิ่นชอบ ก็จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่พี่น้อง
เบิ่ง
บ่มักบ่ชอบเฮาก็เบิ่งไว้ก่อน เบิ่งซื่อๆนี่ล่ะ
เบิ่งซื่อๆ
เบิ่งซื่อๆ คือบ่ถ้าว่าเบิ่งไป จะแม่นบ่เนาะของพ่อใหญ่นี่เนาะ
ก็เบิ่งไป
เบิ่งไปนะพ่อเนาะ
แต่ว่าก็หามันแม่นก็มี หา
ว้าย
มันก็ธรรมดา
อย่าว่าบ่แม่นเด้ งวด 63 นี่วงให้
ธรรมดา
เป๊ะเลยพี่น้อง ธรรมดา คันงวดแม่นนี่คือมาตัวเน้นตัววงเลย
แต่ว่ารอบนี้นั่นก็เป็น ก็สงสัยอยู่
ครับ
แต่ว่าก็คือว่า ยังบ่ทันปานใด
ห่วย
แต่ว่าให้เฮาว่าความมั่นใจมันก็ตามสูตรเฮาก็มั่นใจแต่ว่าคันมันถืกเตะสวงทีนึงมันตื่นนี่
ก็มั่นใจ มันตื่นที่ว่าคันมันได้หลุดเตะ เอาคันมันได้หลุดแล้วได้ตื่นพี่น้อง ธรรมดาตามสูตรพ่อเพิ่นก็มั่นใจละ
มันเว้งอยู่
ผู้เพิ่นให้เพิ่นก็มั่นใจซุงวดอะพี่น้อง แล้วก็มั่นใจละ แต่ว่าผันงวดบ่เข้าแล้วมันผันตื่นพ่อเพิ่นว่าบาดนี้
มันตื่น นะ แนวมัน
แต่ผู้เพิ่นให้ตามสูตรก็มั่นใจคือเก่า
คือเก่า
เอาตัวใดพ่อ เดี๋ยวมาดูบาดนี่
เดี๋ยวนี้มันมีอยู่ ก็จะให้สองตัว
ให้วิ่งสองตัว เลขวิ่งเลขเด่น
สองตัว 9 กับ 0
9 กับ 0
9 กับ 0
เลขเด่นเลขวิ่ง 9 กับ 0
9 กับ 0 แต่ว่ามันสิเป็นจังไดก็เฮาประกบคู่
เบิ่งเอา พี่น้อง เบิ่งเอา เบิ่งเอา เบิ่งไว้ ถ้าถูกใจคือจะเบาๆ ถ้าว่าจังไปหาเอานำเพิ่น แต่ว่าคันบ่ถูกใจนี่ก็เบิ่งซื่อๆ
ก็เบิ่งซื่อๆ
โอ้ย บ่ถูกใจก็เบิ่งซื่อๆนี่แหละพี่น้อง แต่ว่า โอ้ย คือถูกใจแท้เนาะ ของพ่อใหญ่ยาวนี่ก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง
มันก็คือจังเฮาแต่สมัยก่อนเฮาก็เบิ่งเขาเจ้าไปหั่นไปนี่ก็ไปอยู่นี่ ไปยาวมันธรรมดาเด้อ หานอนนำภูนำผา
ไปหาเอานำภูนำผาอยู่ตะกี้ก็ได้
หาเอานำพระเพิ่นนอน <laughs> ไปคือกันนี่
ตะกี้ก็ไปกันเด้อว่า
เออ
เอาจับคู่ตัวใดพ่อบัดนี่
มันก็ <coughs> มันสิเป็นหรือบ่เป็นก็แล้วแต่แล้ว จับคู่นั่นก็สิ 0 มันเป็นลังเลลังเล แต่ว่าเดี๋ยวตามสูตรเก่า
ตามสูตรนะพ่อ
07 08 09 นี่ล่ะ
ถ้าหลัก 0 07 08 09 ถ้าหลัก 9 เดี๋ยวพ่อ
9 กับ 9 อันเดียวกันนั่นละ แต่ว่าเฮาสิย่นลงมา
ย่นลงมา
คือ 99 เฮาบ่เอาเลขสองเฮาบ่เอา
บ่เอา จะเอาเก้าใดบัดนี้พ่อ
เอา 96 97 98 นี่
96 97 98 แต่ว่าถ้าหลักศูนย์นี่ 0 0 ได้ก็พ่อ
07 08 09
07 08 09 9 กับ 0 อันใดเด่นกว่ากันพ่อ
บาดนี้ 9
ฟันไปที่ 9 เน้นไปที่ 9
เน้นที่ 9 คือว่า 9 คือสิแล่น
96 97 98 ที่พ่อ
96 97 98
เดียวตัวใดล่ะพ่อ เดียว วงตัวใดถ้า 9 เนี่ย
คิดว่า 97 พุ้นนี้นะมัก
97 ที่พ่อ โอ้
คือมากกว่า
ถ้าหลัก 9
หลัก 9
ถ้าเดียวคือ 97 ได้อพี่น้องเด้อ ถ้า 0 เนี่ยพ่อ ถ้า 0 มา 0 ใด
0 มันเป็นวังเวงเว้ย 0 กับ 09 90 เท่านั้นก็มัน
0 ถ้า 0 มาคือ 09 เนาะพ่อเนาะ
เออ ก็มันมาในหั้นครับ ก็ตามนั่นนะว่าตามฟอร์มของเฮาละ แต่มันสีกฟอร์มเฮาก็สีกมันบ่แห้งกันละเก็บ
เอาพ่อ งวดได้เฮก็เฮ งวดเจ็บก็มีพี่น้อง แต่ว่างวดได้เฮก็เฮ พี่น้อง
ธรรมดา
มีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดเข้าเฮาก็ว่าเข้า งวดบ่เข้าเฮาก็ว่าบ่เข้า แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็มาคือเก่า ผู้เพิ่นถ่า ผู้เพิ่นรอนะ ผู้เพิ่นอยากเบิ่งนะครับ ลางคนเพิ่นเบิ่ง เพิ่นอยากเบิ่งนะพี่น้อง เบิ่งว่า โอ้ เพิ่นงวดนี้พ่อใหญ่ยาวเพิ่นได้ตัวใดมาเนาะ นะครับ หาถูกใจ หาชอบ เพิ่นว่าหาได้ไปหาไว้ แต่ว่าผู้เพิ่นเบิ่งไว้ซื่อๆก็มี โอ้ย เบิ่งไว้ก่อน งวดนี้ของพ่อใหญ่ยาวจะเป็นจังใดเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าเฮาจะมาหาเพิ่นแต่งวดเข้านะครับ มันก็งวดบ่เข้าก็มีเด้พี่น้อง
มี
เออ งวดบ่เข้าก็มี
แต่กันไม่ยาวบ่ได้มือบาง
ถ้าจังซั่นพ่อใหญ่ยาวบ่ได้มาจักตองสิดอกพี่น้อง คันฮู้ซุงวดปานนั้นน่ะ อันนี้เฮาก็เว้าความจริงเนาะพี่น้องเนาะ
จริงนะ
คันเพิ่นฮู้ซุงวดปานนั้นบ่ได้มาสานติบเข้าจังซี่เด้พี่น้อง
แม่นอีหลี
นะครับ แต่ว่านี่เพิ่นก็เฮ็ดไป พ่อเพิ่นก็ได้ บ่เหลือ บ่าวเฒ่าว่าจะอุดหนุนอยู่ บ่เหลือ เอาพ่อ ถ้าสามตัวตัวใดล่ะ ให้งวดนั้นพ่อให้ 209 ก็มาเลขท้ายสามตัวอยู่เด้อ
โอ้ย
เออ หาผู้เพิ่นอยากไปหาลอตเตอรี่พ่อ
มันสิให้ช่วยอยู่บ่
เอาเลยพ่อ ให้เอฟซีเพิ่นไปนำ
มันเป็นจังไดบุ มันอยากลาบ ขอไปซะก่อน
เอา
ให้ผ่านไปซะก่อน บ่อยากเว้ามันมา
เดี๋ยวมาโลด แล้วแต่อันนี้พ่อ คือว่าหาเพิ่นมักเพิ่นก็จะไปหาไว้ดอก บ่มักเพิ่นก็เบิ่งซื่อๆ คือบ่าวเฒ่าว่า
มันจังใจเจ้าของก็เป็นมักมาเลย มาถอยมันไปละ
มักตัวใดล่ะ เอาตามใจนั่นล่ะ ถ้าตามสูตรอะตัวใด ถ้าตามสูตรน่ะ สามตัวน่ะ
มันก็ 497 เป็นซั่นนี่
497
497
สามตัว 497 พี่น้อง เผื่อมาเลขท้ายสามตัว หรือรางวัลใหญ่ ก็ตรงกับหลักเก้าพร้อมนะพ่อเนาะ พ่อเน้น 97 497 เอาพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้เด้อพี่น้องเด้อ คุยโดนเอฟซีก็จะว่าอีกละ โอ้ย แต่มันฝอยหลายบ่าวเฒ่าเพิ่นว่า บ่เป็นหยังนี่พี่น้อง คุยพอได้เวลานะครับท่านผู้ชม ทำคุยพอให้มันได้เวลา ผู้เอฟซีผู้เพิ่นเข้าใจก็มี แต่ว่าผู้เพิ่นบ่เข้าใจก็มีนะครับพี่น้องเนาะ ต้องเฮ็ดให้มันได้เวลา
ธรรมดา
เอา เดี๋ยวเขียนให้ท่านผู้ชม แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับ พ่อใหญ่ยาวท่านผู้ชมนะครับผม 1 ตุลาคม 2568 นะครับผม เป็นแนวทางได้อพี่น้องเด้อนะครับ เป็นแนวทาง ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ บ่มักบ่ชอบคือบ่าวเฒ่าว่าเบิ่งซื่อๆนี่แหละพี่น้อง นะครับ ถ้ามักก็จังไปหาไว้นะครับ หามาไว้นะครับ เลขเด่นเลขวิ่ง 9 กับ 0 นะครับ พ่อเพิ่นเด่นที่ 9 นะครับผม 96 97 98 นะครับ เน้นหลักเก้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่มักตัวที่พ่อเพิ่นจับก็หาตัวมาใส่ เด่น 9 นะครับ รอง 0 นะครับ 07 08 09 นะครับ หลักศูนย์พ่อเพิ่นเน้นที่ 09 นะครับท่านผู้ชมนะ ชุด 3 ตัวพี่น้อง หาได้โชคนะครับ คืองวดนั้นพ่อเพิ่นให้ 209 บ่พ่อ มาเลขท้าย 3 ตัวอยู่พี่น้องนะครับ สามตัวพ่อเพิ่นว่า เอา 497 เด้อพี่น้องเด้อ ก็จับใส่ตัวเน้นนี่แหละ 97 นะครับ หาลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง เผื่อมาเลขท้าย 3 ตัว หรือรางวัลใหญ่นะครับ หาเฮาเป็นเจ้าบุญเฮาได้โชคใหญ่เด้อพี่น้องเนาะ หา หาได้เฮ <laughs> หลักเก้าพี่น้อง 97 นะครับ ถ้าผู้ใดมักหน่อยคู่กับ 97 กับ 09 เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ 09 นี่ก็ติดกับตัวเด่นนำพอดีเนาะพ่อเนาะ นะครับ 99 จะบ่มาบ่ล่ะพ่อ บ่ได้จับ
บ่ บ่ บ่
บ่มา พ่อเพิ่นว่า ถ้าจับตามสูตรก็จะเป็น 97 98 99 ที่พี่น้อง แต่ว่าพ่อเพิ่นว่าหลักเก้าถอยลงมา เอาเป็น 96 97 98 แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับผม
ตาม
นี่ละ จังว่าไปพ้อกันทีมงาน เพิ่นว่าแล้วแล้วว่าซั่นพี่น้อง สานพวกเครื่องจักสานใส่กล่องบุญกฐิน เรียบร้อยแล้วบ่พ่อ
แล้วเมื่อวานนี่
แล้วเมื่อวานเพิ่นว่าแยกย้ายกันตั้งแต่เมื่อวาน
ส่งหมด ของหมดแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
บุญเฮาวันที่
วันที่ 10 11 บ่
10 11 บ่พ่อ
11
แม่นบ่
มันแม่น
เอาท่านผู้ชม
ตุลา
<laughs> เดือนตุลาพุ่นล่ะพี่น้อง เอาขอบคุณพ่อใหญ่ยาวพี่น้อง
ขอบคุณค่ะพ่อ
ครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องท่านพี่น้อง
ค่ะ
ให้โชคให้หมานนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีครับ
ให้โชคให้หมานสุขุสุขคนเนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ